มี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 ถ่ายไว้อยู่
ครับผม
สวยได้ใจจริงๆเลย
ครับ ถ้ายิ่งแสงแดดออกกลางวันดูดูผม ผมเพื่อความแน่ใจผมไม่มาดูเย็นๆเช้าๆอย่างนี้นะ
มาดูอีกเหรอ มาดูอีกเหรอ
ผมดูกลางวันช่วงแดดๆเลยครับว่าเขาจะเขียวหรือเขาจะออกเหลือง
อ๋อออกมาดูอ้อยตอนกลางวันเลยอะนะ
ครับผม
แล้วแล้วเป็นไงคะช่วงเที่ยงเที่ยง
เขียวครับ
เขียว
เขียว
แสดงว่า ได้ผลดีเนาะ
ครับผมได้ผลได้ผลครับ
ประทับใจค่ะสุดยอดเลย
ส่วนตัวผมนี่คือชอบมากแล้วครับถูกใจผมเลยแหละ
เยี่ยมเลยค่ะนี่กำลังแพลน
ว่าแพงไหมเนี่ย
ดู
ชุดละแปด
คิดว่าแพงไหมอ่ะผมถามจริง
ไม่แพงครับในใจผมนี่ ถ้าผมเอาเงินแปดร้อยตีสักพันนึงเลยครับพูดง่ายๆตีสักพันนึง
ครับ
เราไปซื้อปุ๋ย
อืม
ก็ลูกกว่าๆมันมันไปหว่านแล้วไม่ได้ถึงห้า
อืม
ถือว่าประหยัดเนาะ
ถ้าเรา ครับผมชุดนี้เราจะฉีดให้ได้สิบไร่ก็ยังได้เลยครับ
โอเคเลย
ค่ะ
ครับผม
ยอด
แปดร้อยแปดสิบเองเนาะ
ครับผมแปดร้อยแปดสิบนี่ถือว่าคุ้มครับ
ได้ตั้งสิบไร่
ครับผม
สุดยอด